สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครู คุณครูขอแนะนำตัวเองอีกหนึ่งรอบนะคะ คุณครูชื่อคุณครูชนาภาอัครศรีเป็นคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/1 เราคงเคยเจอกันมาบ้างแล้วในการเรียนเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเป็นการเรียนในรูปแบบของ on hand คือการที่นักเรียนมารับส่งใบงานแบบฝึกหัดใบความรู้กับคุณครูนะคะที่โรงเรียน ในตอนนี้เราจะมาเรียนกันแบบผ่านหน้าจอมือถือผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์เด็กๆอย่าเพิ่งคิดว่ามันยากนะลูกหนูต้องมีความพยายามถ้าหนูฝึกครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3แล้วอีกหน่อยหนูจะเป็นเด็กที่เก่งในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ของตัวเองก็คือใช้ในการเรียนหาความรู้ของตัวเองได้คล่องขึ้นและเด็กๆอาจจะอยากสลับเรียนทั้งกับคุณครูจอและก็กับคุณครูแบบโดยตรงนะคะ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงในชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทย หน่วยการเรียนรู้ที่1ที่คุณครูจะทบทวนความรู้ให้กับนักเรียนในเรื่องของพยัญชนะไทยและสระไทยดังนั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าพยัญชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัวหรือกี่รูปที่เราเห็นหน้าตานะคะและสระไทยมีทั้งหมดกี่รูปกี่เสียง เรามาลองทบทวนกันดูดีกว่าค่ะ มาเลย ไม่บอกแล้วนะคะว่าวันนี้เราจะทบทวนกันเรื่องของพยัญชนะแล้วก็สระเด็กๆลองนึกในใจนะคะก่อนที่คุณครูจะเปิดสไลด์ถัดไปให้นักเรียนดูว่าพยัญชนะไทยหรือพูดง่ายๆก็คือตัวอักษรของไทย มันมีทั้งหมดกี่ตัวจำได้ไหมเอ่ยและสระ เราจำได้หมดไหมนะว่าสระมีทั้งหมดกี่รูป และกี่เสียงอุ้ยตายแล้วคุณครู ทำไมถึงมีทั้งรูปและมีทั้งเสียงล่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยค่ะแต่ก่อนอื่นเรามาดูในเรื่องของอันนี้ก่อนง่ายๆเลยก็คือเรื่องของพยัญชนะไทยแทนพยัญชนะไทยมีทั้งหมด44ตัวเด็กๆตอบได้ไหมคะเดี๋ยวเรามาลองไล่กันเลยดูดีกว่าว่าพยัญชนะทั้ง44ตัวของไทยเราเริ่มจากพยัญชนะตัวไหนก่อนและพยัญชนะตัวไหนเป็นพยัญชนะตัวสุดท้ายเอ่ยมาดูเลยค่ะถ้าเด็กๆดูแล้วออกเสียงตามคุณครูได้เลยนะคะดูทั้งรูปและก็ออกทั้งเสียงตามฟังเสียงของคุณครูในการออกเสียงให้ดีนะคะรูปมันมีนัยยะหรือมันมีความหมายแฝงอยู่แล้วว่าทำไมคุณครูถึงออกเสียงแบบนี้นะคะ มาดูตัวแรกเลยพยัญชนะตัวที่1ของไทยคือตัว กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งอ งู จอ จาน ชอ ฉิ่ง ชอ ช้าง ออกเสียงได้ถูกไหมคะ ซอ โซ่ ชอ กระเชอ ยอ หญิง ดอ ชฎา ตอ ปะตัก เด็กๆฟังเสียงคุณครูดีๆนะคะ ถอ ฐาน ทอ นางมณโฑ ทอ ผู้เฒ่า นอ เณร ดอ เด็ก เก่งมากแน่ๆเลย ตอ เต่า ถอ ถุง ทอ ทหาร ทอ ธง นอ หนู ฟังเสียงในการอ่านของครูดีๆนะคะ ตัวต่อไปค่ะ บอ ใบไม้ ปลอ ปลา ผอ ผึ้ง ฝอ ฝา พอ พาน ปอ ปัน พอ สำเภา มอ ม้า ยอ ยักษ์ รอ เรือ ตัวต่อไปนะคะ ลอ ลิง วอ แหวน สอ ศาลา สอ ฤาษี สอ เสือ ตัวต่อไปค่ะ สี่ตัวสุดท้ายนะคะ หอ หีบ ลอ จุฬา อ อ่าง และหอนกฮูกนะคะ มาดูเลย ทีนี้เราทราบพยัญชนะไทยไปแล้วว่ามีทั้งหมด 44 ตัว ทีนี้เราปรับอารมณ์แล้วไหม อันนี้จะงง เอ๊ะ หรือจะไม่งงนะ อาจจะยุ่งยากสักนิดนึงนะลูกนะ ในเรื่องของสระ แต่เด็กๆทำความเข้าใจตามสไลด์ของคุณครูเลย ถ้าเด็กๆดูตามเด็กๆจะไม่งงเลยนะคะ เด็กๆจะเข้าใจ สระในภาษาไทยมีทั้งหมด 21 รูป และก็ 21 เสียง ใช่ไหมนะคุณครู ในสมุดที่คุณครูแจกให้มา ทำไมมันมีเยอะจังเลย เดี๋ยวเรามาดูกัน คุณครูขอเท้าความก่อนว่า โดยพื้นฐานเดิมของภาษาไทย ถ้าเป็นคำไทยแท้ หรือเป็นสระไทยแท้ๆ ตั้งแต่ที่เราใช้กันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษเลยเนี่ย จะมี 21 รูป แล้วก็มี 21 เสียง มาดูก่อนนะคะว่าสระไทยแท้ๆเลยเนี่ย หน้าตาเป็นแบบไหนบ้าง โอ้โห มาตัวแรก เรียกฟันหนูลูก หน้าตาอย่างนี้เลยนะคะ เป็นขีด2ขีด แปลว่าอยู่ด้านบนแน่ๆเลย เพราะขีดที่นอนอยู่ตรงนี้ คือเราแทนตัวพยัญชนะต้องอยู่ข้างบนหัวพยัญชนะแน่เลยเราเรียกฟันหนู ต่อมาเป็นกลมๆอยู่ข้างบนหัวพยัญชนะ เราจะเรียกว่าณ ลึขหิตหรือหยาดน้ำค้าง โหชื่อยากจังเลยต่อมาอยู่ข้างๆตัวพยัญชนะเราจะเรียกวิสัญชนี อยู่ข้างๆอีก ถ้าเป็นตอนนี้เราจะเรียกว่า สระอาแต่ ถ้าเป็นสระไทยแท้ตั้งแต่พื้นฐานเดิมของเราเราจะเรียกว่าลากข้างเห็นไหมคะลูก อยู่บนหัวพยัญชนะเช่นเดียวกันเราเรียกว่าไม้หันอากาศหรือไม้ผัด เป็นเลข8อยู่บนหัว พยัญชนะซึ่งในปัจจุบันตัวนี้ยังใช้อยู่นะคะลูกเราจะเรียกว่าไม้ไต่คู้เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังว่าไม้ไต่คู้คืออะไร สระอีอุ๊ยทำไมถึงเรียกว่าสระอีนะหนูรู้แต่ว่ามันคือสระอีนะคะคุณครูอยู่บนหัวพยัญชนะแน่นอนหน้าตาแบบนี้แต่ถ้าเป็นสระไทยแท้พื้นฐานเดิมของเราเราจะเรียกว่าพินทุอิ ข้างบนเหมือน รูปอะไรลูกไม้เอกเลย เป็นอยู่บนหัวพยัญชนะแน่นอนเราจะเรียกว่าฝนทอง ต่อมา เราจะเรียกว่า ตีนเหยียด อยู่ข้างล่างพยัญชนะเราจะเรียกว่าตีนคู่ตีนเหยียดคือขาเดียวมาตีนคู่เห็นไหมลูกตีนคู่จะมีสองขาออ่าง เดี๋ยวเราเก็บไว้ในใจกันนะลูกนะดูเสียงดูรูปและก็ชื่อของสระไทยแท้พื้นฐานเดิมของเราก่อนเราจะเรียกว่าตัวอ วอแหวนเราก็จะเรียกว่าสระตัววอสระวอยอยักษ์เราก็จะเรียกว่าสระยอนั่นคือสระไทยแท้ สระที่อยู่ข้างหน้าเราจะเรียกว่าไม้หน้า ไม้โอไม้ม้วนแล้วก็ไม้มาลาย ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะทอถุงหางยาวเป็นสระนะลูกนะในอดีต ที่ผ่านมานะคะลูกภาษาไทยเราตัวทอถุงมีหาง เราจะออกเสียงว่าเสียงรึ ทอถุงมีหางยาวแล้วก็ตัวลากข้างหางยาวเท่ากับทอถุงหางยาวเลยเราจะเรียกว่ารือสังเกตนะลูกนะทอถุงหางยาว เราจะออกเสียงเป็นรึ รอเรือ มีลากข้างตามมาด้วยเราจะออกเสียงว่ารือ พอสำเภาหางยาวเราจะใช้ เสียงว่าลึแต่เป็นเสียงลอลิง แล้วก็พอสำเภาหางยาวตามด้วยลากข้างหางยาวเท่ากันเราจะเรียกว่าตัวลือซึ่งปัจจุบันลึที่เป็นพอสำเภาหางยาวกับลือที่เป็นพอสำเภาหางยาวเนี่ยเราไม่ใช้กันแล้วอันนี้คือเสียงสระ ของไทย ตั้งแต่ดั้งเดิม แต่เมื่อเรามีการมาประสมคำเพื่อให้เกิดคำใหม่ เพื่อให้เกิดคำที่จะใช้ในการสื่อความหมายให้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นและเป็นที่เข้าใจตรงกัน เสียงหรือรูปสระของภาษาไทย จึงเกิดการเปลี่ยนแปลงและเกิดการ ประสมในสระด้วยของตัวเองนะคะลูก เรามาดู สระในภาษาไทยในปัจจุบัน นะคะลูกจะประกอบไปด้วย 32 เสียงตามที่ หนูเห็นในสมุดเลย จาก 21 รูป เราสามารถเอาเข้ามาประกอบกันหรือเอามาผสมกันใน 21 รูปนั่นแหละเอาเสียงของมันมาผสมกันไปผสมกันมาเพื่อที่จะเอาไปผสมกับพยัญชนะของไทยก็คือ 44 ตัวกไก่ฮนกฮูกเพื่อให้เกิดคำใหม่ที่เราเอามาใช้ในการติดต่อสื่อสารหรือสื่อความหมายกันจะได้เสียงสระออกมาทั้งหมด 32 เสียงร่วมกันดังนี้อันนี้คือหน้าตาที่เราเห็นเลยไล่เลยสระอะสระอาสระอิสระอีสระอึสระอือสระอุสระอูสระเอะสระเอสระแอะสระแอ สระโอสระโอ สระอสระอ สระเอสระเออสระเอียสระเอียสระเอือสระเอือสระอวสระอัวสระอำสระไอสระไอสระเอารึรือรึ รือซึ่งรึรือสองตัวหลังนี้เรายังมีใช้อยู่ไหมคะเราไม่ใช้แล้วแต่รึรือที่เป็นถอถุง หางยาวกับถอถุงที่มีลากข้างจำได้ไหมลูกลากข้างหรือสระอาหางเท่ากัน รือตัวนี้ยังใช้อยู่เช่นคำว่าฤาษีเป็นต้นนะคะ เด็กๆดูเห็นไหมหน้าตา เหล่านี้คือรูปของสระ ที่เป็นของภาษาไทยในปัจจุบันแล้วนะคะลูกเกิดจากการเอาสระพื้นฐานของไทยทั้ง 21 รูป และก็ 21 เสียง มาทำการประสมกับ สระด้วยกันเองจึงเกิดออกมาเป็นสระทั้งหมด 32 เสียงเห็นไหมลูกนะคะเนี่ยเด็กๆท่องได้นะคะเด็กๆท่องได้เลย หลังจากนั้น ที่เมื่อกี้คุณครูออกเสียงสระไป ไหมลูกคุณครูจะมีการวางเสียง หนัก สั้น แล้วก็ยาวเพราะฉะนั้น ปรับความคิดใหม่นะคะ ต่อไปนี้เราจะแบ่งการ แบ่งสระตามการออกเสียงของเรา เราลืมภาพเก่าไปก่อนนะคะสระเดิมของไทยมีทั้งหมด 21 รูป 21 เสียงแต่เรามีการเอาเสียงสระมาผสมกันเองเพื่อ เอาไปใช้ในการสร้างคำให้เกิดคำใหม่มาใช้ในการติดต่อสื่อสาร ดังนั้นเราจึงจะแบ่งสระ ตามการออกเสียงได้เป็น2กลุ่มดังนี้ ดู เมื่อกี้32เสียงใช่ไหมลูก สระเสียงสั้นมีทั้งหมด18เสียงได้แก่อะอิอุ เอะแอะโอ อเอเอียเอืออัว รึ ลึอัมไอไอเอา นะคะต่อมาเมื่อมีสระเสียงสั้นก็ต้องมีสระเสียงยาวตามมา สระเสียงยาวจะมีทั้งหมด14เสียงเมื่อรวมสระเสียงสั้นกับสระเสียงยาวเข้ากันเราจะได้รูปสระทั้งหมด32เสียงอันนี้คุณครูกำลังจะย้ำหนูว่า เราจะแบ่งสระ ตามการออกเสียงสระนั้นๆได้เป็น2ประเภทคือสระเสียงสั้นมีทั้งหมด18เสียงสระเสียงยาวมีทั้งหมด14เสียงได้แก่ อา อี อือ อู เอ แอ โอ อ เอ เอีย เอือ อัว รือ ลือ เห็นไหมคะทำไมเราถึงต้องมีการแยกสระออกเป็นสองเสียง เด็กๆสังเกตนะลูกในปัจจุบันนี้เราใช้ภาษาไทยไม่ค่อยถูกต้องตามหลักภาษานักหนูส่วนใหญ่จะออกเสียงคำเป็นสระเสียงยาวทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นการออกเสียงคำของเรานักเรียนทราบแล้วว่าเราสามารถแบ่งเสียงสระที่มันไปรวมกันอยู่กับพยัญชนะแล้วเกิดเป็นคำให้เราใช้มันมีความสั้นความยาว ของเสียงของคำเองถ้าพยัญชนะตัวไหน ผสมกับสระเสียงสั้นเราก็ต้องออกสระออกเสียงคำคำนั้นสั้น ถ้าพยัญชนะตัวใดก็ตามผสมกับสระเสียงยาวเราก็ต้องออกคำคำนั้นให้เป็นสระเสียงยาวเช่นครูยกตัวอย่างเช่น คำว่า ชิงช้า เห็นไหมคะเด็กๆรู้จักชิงช้าไหม ชิงช้า เป็นคำหนึ่งคำ ที่เกิดจาก การเอาพยางค์หรือเอาคำสองคำมารวมกันได้เป็นความหมายใหม่คือชิงช้าที่เราใช้นั่งเล่น เกิดจากการผสมพยัญชนะกับสระเสียงสั้นคือชิง สระอีเห็นไหมลูกสระอีเป็นเสียงสั้นเพราะฉะนั้นเราจะออกเสียง ชิง ส่วนช้าเป็นการผสมพยัญชนะชอช้างกับสระเสียงยาวคือสระอา ช้า เวลาที่หนูออกเสียงคำหนูจะออกเป็น ชิงช้าเนี่ยเวลาที่หนูอ่านหนังสือหนูเวลาท่องคำศัพท์ หนูจะอ่านชิงช้า จะเป็นสระเสียงยาวทั้งสองพยางค์เลย ซึ่งผิดหลักการอ่านของภาษาไทย คุณครูย้ำนะคะว่า ถ้าพยัญชนะตัวใดก็ตาม ประสมกับสระเสียงสั้น เราก็ต้องออกเสียง คำคำนั้นให้เป็นสระเสียงสั้น ถ้าพยัญชนะตัวใดก็ตามประสมกับสระเสียงยาว เราก็ต้องออกเสียงคำคำนั้นเป็นเสียงยาว ชิง ช้า แบบนี้นะคะลูก ต่อไป เรามาสรุปบทเรียนกันเลย เพราะฉะนั้นในวันนี้คุณครูจะทบทวนแค่ในเรื่องของพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัว แล้วก็เรื่องของสระในภาษาไทย ให้เด็กๆจำเป็น2ส่วนแบบนี้นะคะ ส่วนที่ 1 สระไทยเดิมพื้นเดิมของสระในภาษาไทยจะมี 21 รูปกับ 21 เสียง แต่เมื่อมีการสร้างคำใหม่ขึ้นมาเพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารกัน เพื่อให้เข้าใจตรงกัน จึงมีการเอาสระประสมเสียงกันเองกับสระ ก็จะได้ออกมาทั้งหมด 32 เสียง ตามที่เราได้ดูภาพปกติเมื่อกี้ไปแล้วนะคะ 32 เสียง ซึ่งเราจะแบ่งสระในปัจจุบันของภาษาไทยออกเป็น2ประเภทตามการออกเสียงของสระ ได้เป็น สระเสียงสั้นมีทั้งหมด 18 เสียง สระเสียงยาวมีทั้งหมด 14 เสียง รวมเป็นทั้งสิ้น 32 เสียง นี่คือเสียงของสระในภาษาไทยปัจจุบัน ในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็จะทบทวนแค่พยัญชนะไทย มีทั้งหมด 44 ตัว ตั้งแต่กอไก่เป็นพยัญชนะตัวแรก ไล่ไล่ไล่ไปจนถึงตัวสุดท้ายคือฮอนกฮูกนะคะลูก แล้วก็สระในภาษาไทยปัจจุบันมีทั้งหมด 32 เสียง ใช้เกณฑ์แบ่งคือแบ่งพวกออกมาเลย ตามการออกเสียงสระ ได้เป็น2ประเภทก็คือสระเสียงสั้นมี 18 เสียง สระเสียงยาวมี 14 เสียง นักเรียนต้องออกเสียงให้ถูกต้องง่ายๆ คือเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสระเลย แล้วลองเปล่งเสียงออกมา อะ อิ อุ อะ อย่างนี้นะลูกนะคะ แล้วหนูก็จะสามารถที่จะแยก เสียงของสระได้ ทีนี้คุณครูย้ำไปแล้วว่า ถ้าพยัญชนะตัวใดก็ตาม ประสมกับสระเสียงสั้น หนูก็จะต้องออกเสียงคำคำนั้นให้มีเสียงสั้น ถ้าพยัญชนะตัวใดก็ตาม ประสมกับสระเสียงยาว เด็กๆก็ต้องอ่านคำคำนั้นให้มีเสียงยาวด้วยนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดกันดีกว่า ใบงานที่1 คุณครูหมายเหตุไว้ข้างล่างเห็นไหมคะว่าให้เด็กๆทำลงในสมุดวิชาภาษาไทย ไม่ยากเลย เด็กๆไม่ต้องตีกรอบเหมือนคุณครูนะคะ เด็กๆเขียนตามใบงานที่ 1 ทบทวนพยัญชนะไทย 44 ตัว ขึ้นบรรทัดใหม่คำชี้แจง ให้นักเรียนเขียนพยัญชนะไทยที่หายไปในช่องว่างให้ถูกต้อง แปลว่าเด็กๆต้องเขียนตั้งแต่กอไก่ไปจนถึงตัวสุดท้ายคือฮอนกฮูกเลย แล้วตัวไหนที่เด็กๆที่มันหายไปที่เด็กๆเป็นคนเติมเข้ามา ต่อจากของคุณครู ให้เด็กๆใช้สีหรือดินสอก็ได้ค่ะ ขีดใต้ คำใต้พยัญชนะไว้ ขีดใต้พยัญชนะนะคะ เพื่อให้รู้ว่าเป็นพยัญชนะที่หายไปที่เด็กๆเติมไม่ยากเนาะเน้นย้ำนะคะทำลงในสมุดวิชาภาษาไทย ต่อมา ใบงานที่2เช่นเดิมเด็กๆเขียนคำสั่งก่อน ใบงานที่2ขึ้นบรรทัดใหม่คำชี้แจง ให้นักเรียนยกตัวอย่างคำ ที่มีสระเสียงสั้น และสระเสียงยาวจากไหนคะไม่คิดเองนะลูกนะ อันนี้ไม่คิดเอง จากหนังสือเรียนภาษาพาทีบทที่1นั่นหมายความว่าหนูสามารถไปเปิดดูในหนังสือเรียนเลย ยกตัวอย่างออกมาเลย ดึงออกมาเลยคำไหนที่เป็นคำออกเสียงสระเสียงสั้นบอกแล้วนะ คำไหนจะเป็นสระเสียงสั้นดูที่ไหนดูที่พยัญชนะ ประสมกับสระอะไร อันนี้เด็กๆเปิดสมุดดูได้เลยว่า อันไหนสระนี้สระอีหน้าตาเป็นแบบไหนอีเป็นเสียงสั้น ให้หนูยกตัวอย่างคำจากหนังสือเรียนภาษาพาทีบทที่1ออกมาเลยค่ะ ว่าคำไหน ประสมกับสระเสียงสั้นหนูก็ไล่ลงมาเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 คำแบ่งฟัง คำไหนที่ประสมกับสระเสียงยาว แปลว่าคำคำนั้นเราต้องออกเสียงของคำเป็นเสียงที่ยาวขึ้น เด็กๆไม่งงนะคะ ถ้าเด็กๆตามคุณครูไม่ทันนะคะลูกหนูสามารถที่จะย้อนดูคลิปเนื้อหาการสอนของคุณครูได้นะคะ ตลอดเวลาเลยนะคะลูก เพราะฉะนั้นคุณครูเน้นย้ำนะคะ ใบงานที่1ใบงานที่2เราจะทำลงในสมุดวิชาภาษาไทย สำหรับในชั่วโมงนี้คุณครูไทยก็ขอ จบ การทบทวนเนื้อหา ในหน่วยที่1ในเรื่องของพยัญชนะและสระ ถ้าเด็กๆเกิดความสงสัยหรือไม่เข้าใจคุณครูจะ ลิงก์คลิปวิดีโอตัวนี้ ให้ไปในไลน์กลุ่มเด็กๆสามารถที่จะเปิดดูย้อนหลังได้ตลอดเวลาเลยแล้วค่อยทำแบบฝึกหัดเด็กๆเขียนตัวหนังสือให้ตัวเต็มบรรทัดนะคะลูกแล้วก็ไม่ต้องตัวอ้วนหรือตัวใหญ่จนเกินไปไม่ต้องรีบนะคะงานชิ้นนี้มีเวลานะคะแล้วพบกันใหม่ในรายวิชาภาษาไทยในชั่วโมงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ